สวัสดีครับ พวกเรามาจากโรงเรียนวัฒนานุศาสตร์ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี จะนำเสนอโครงงานเรื่อง ระบบลานจอดรถอัจฉริยะ มีผู้จัดทำดังนี้ ผมเด็กชายภูริวัฒน์ อติภัทรากูล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2
ผม เด็กชายเจริญ ศรีน้อย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2
ผมเด็กชายนิธิ เกียรติเลิศธรรม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2
ผม เด็กชายวุฒิพงษ์ มัทุรส ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1
ผม เด็กชายกิตติคุณ เนียมกสิพงศ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2
ครูที่ปรึกษาโครงงาน 1. นางทัชพันธ์ อำพิน 2. นางสาวเกษรา ไหมสุวรรณ 3. นายธีรพล มั่งคั่ง
ที่มาและความสำคัญของโครงงาน โรงเรียนวัฒนานุศาสน์เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2565 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 2,840 คน ด้วยจำนวนนักเรียนที่เพิ่มมากขึ้นในทุกปี ส่งผลให้ปริมาณรถในการรับส่งนักเรียนมีมากขึ้น ทำให้เกิดปัญหาในการหาที่จอดรถบริเวณลานจอดรถของโรงเรียน ผู้ปกครองไม่ได้รับความสะดวกในการหาที่จอดรถ เสียเวลาในการวนหาที่จอดรถ ที่จอดรถเต็มไม่สามารถจอดได้ กลุ่มของพวกเราจึงได้ออกแบบโครงงานลานจอดรถอัจฉริยะเพื่อแก้ไขปัญหา และอำนวยความสะดวกแก่ผู้ปกครองในการหาที่จอดรถด้วยระบบเซ็นเซอร์
และนี่คือการสาธิตวิธีการใช้งานระบบลานจอดรถอัจฉริยะครับ เมื่อต้องการใช้ลานจอดรถของเราให้สังเกตไฟ LED ทั้งสองหลอดคือ หลอดสีเขียวและหลอดสีแดง หลอดสีเขียวแสดงถึงมีที่ว่างสามารถเข้าไปจอดได้ และหลอดสีแดงคือ ไม่มีที่ว่างไม่สามารถเข้าไปจอดได้ เมื่อขับเข้าไปแล้ว ไม้กั้นฝั่งขาเข้าจะเปิดขึ้น เพื่อให้รถสามารถเข้าไปจอดได้ตามต้องการ แต่เมื่อออกให้ขับรถตามเส้นทางฝั่งขาออก และไม้กั้นฝั่งขาออกจะเปิดขึ้น เพื่อให้สามารถออกจากลานจอดรถได้ตาม ต้องการ
เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำโครงงานในครั้งนี้นะครับ 1. บอร์ดไมโครบิตครับ เอาไว้สำหรับเขียนโค้ดนะครับ 2. บอร์ดขยาย เอาไว้สำหรับต่อสายไฟนะครับ 3. อัลตราโซนิกเอาไว้สำหรับตรวจจับรถเข้าออกครับ 4. Servo motor นะครับ เอาไว้สำหรับ ทำหน้าที่เป็นไม้กั้นครับ 5. จอ LCD ทำหน้าที่แสดงที่ว่างในลานจอดรถครับ 6. หลอดไฟ LED ครับ เอาไว้แสดงสถานะของลานจอดรถครับ สีเขียวคือลานจอดรถยังมีที่ว่าง สีแดงคือลานจอดรถเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลักการทำงานของระบบลานจอดรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลักการทำงานของระบบลานจอดรถแล้วนะครับ เมื่อมีรถที่ต้องการเข้าไปจอดยังลานจอดรถ แล้วจอ LCD ก็จะแสดงคำว่า empty 1 แสดงว่าลานจอดรถมีพื้นที่ว่าง 1 ที่ เมื่อรถวิ่งผ่านเซ็นเซอร์ฝั่งขาเข้า เซ็นเซอร์ฝั่งขาเข้าก็จะส่งสัญญาณไปยัง เซอร์โวฝั่งขาเข้าเพื่อให้เซอร์โวฝั่งขาเข้ายกไม้กั้นขึ้น แล้วรถก็สามารถเข้าไปจอดได้ แล้วจอ LCD ก็จะแสดงสถานะคำว่า full แสดงว่าลานจอดรถเต็ม เช่นเดียวกับฝั่งขาออกเลยนะครับ เมื่อมีรถที่ต้องการออก รถก็ต้องวิ่งผ่านเซ็นเซอร์ฝั่งขาออก เซ็นเซอร์ฝั่งขาออกก็จะส่งสัญญาณไปยังเซอร์โวฝั่งขาออกเพื่อให้เซอร์โวฝั่งขาออกนำไม้กั้นขึ้น แล้วจอ LCD ก็จะแสดงคำว่า empty 1 แสดงว่า ลานจอดรถมีพื้นที่ว่างเพิ่มขึ้น 1 เดี๋ยวเรามาดูคันที่ 2 กันเลยนะครับ เมื่อรถคันที่ 2 ที่ต้องการออก รถคันที่ 2 ก็ต้องวิ่งผ่านเซ็นเซอร์ฝั่งขาออก เพื่อให้เซ็นเซอร์ฝั่งขาออกส่งสัญญาณไปยังเซอร์โวฝั่งขาออก เพื่อให้เซอร์โวฝั่งขาออกนำไม้กั้นขึ้น แล้วจอ LCD ก็จะแสดงคำว่า empty 2 แสดงว่าลานจอดรถมีพื้นที่ว่าง เพิ่มกลายเป็น 2 เดี๋ยวเรามาดูโค้ดของทางเราที่ได้ร่วมกันเขียนขึ้นมาจากโปรแกรม MakeCode for Microbit นะครับ เป็นการเขียนโปรแกรมด้วยระบบคำสั่งบล็อกนะครับ เป็นการออกแบบโปรแกรมให้โปรแกรมทำตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโปรแกรมที่เราได้ร่วมกันเขียนขึ้นมาเลยครับ อันดับแรกคือการตั้งค่าของ distance 1 คือการตั้งค่าของ ultrasonic ฝั่งขาเข้านะครับ ส่วน set distance 2 คือการตั้งค่าของ ultrasonic ฝั่งขาออกครับ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขทั้ง 4 เงื่อนไขกันเลยนะครับ เงื่อนไขที่ 1 คือ ถ้าระยะทางของ ultrasonic ฝั่งขาเข้ามากกว่า 0 และน้อยกว่าหรือเท่ากับ 5 และพื้นที่ในลานจอดรถไม่น้อยกว่า 1 ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง ให้พื้นที่ว่างในลานจอดรถลดลงทีละ 1 ส่วน เซอร์โวก็จะนำไม้กั้นขึ้นรอ 2 วิ แล้วเซอร์โวก็จะนำไม้กั้นลง ส่วนเรามาดูเงื่อนไขที่ 2 กันเลยนะครับ ถ้าระยะทางของอัลตราโซนิกฝั่งขาออกมากกว่า 0 และ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 และพื้นที่ว่างในลานจอดรถไม่น้อยกว่า 6 ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงให้พื้นที่ว่างในลานจอดรถเพิ่มขึ้นทีละ 1 แล้วเซอร์โวก็จะนำไม้กั้นขึ้นรอ 2 วิ แล้วเซอร์โวก็จะนำไม้กั้นลง แล้วเรามาดูเงื่อนไขที่ 3 กันเลยนะครับ ถ้าพื้นที่ว่างในลานจอดรถมากกว่า0และ พื้นที่ว่างในลานจอดรถน้อยกว่าหรือเท่ากับ 6 ให้ไฟสีเขียวติด ส่วนไฟสีแดงจะดับ แล้วมาดูเงื่อนไขที่ 4 กันเลยนะครับ ถ้าพื้นที่ว่างในลานจอดรถเท่ากับ 0 ไฟสีแดงจะติด ส่วนสีเขียวจะดับ แล้วจอ LCD ก็จะขึ้น ข้อความคำว่า full แสดงว่าลานจอดรถเต็มครับ
สรุปการนำระบบลานจอดรถอัจฉริยะมาใช้งาน สามารถนำ ระบบลานจอดรถอัจฉริยะไปติดตั้งยังสถานที่ต่างๆ ได้ เช่น โรงเรียน โรงพยาบาล และสถานที่ต่างๆ ที่มีรถเข้าออกเป็นจำนวนมากๆได้ กลุ่มของพวกผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ